ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 36 ก้อนอิฐบวก 13 มึนงง สับสน เมื่อไปหยุนเฟยเห็นสีหน้าแสนตื่นเต้นของหลี่เฉิงเฟิงมุมปากของมันก็กระตุกร่างอย่างผิดธรรมชาติ หวังว่า ผลกระทบทั้งหมดจะทดลองได้หมดสิ้นโดยเร็ว ยามนี้มันได้แต่ภาวนากับตนเองในใจ เมื่อทั้งคู่ตั้งท่าเตรียมพร้อมหลี่เฉิงเฟิงก็ใช้ก้อนอิฐทุบหน้าผากไปหยุนเฟยต่อไปอย่างแผ่วเบาครั้งแล้วครั้งเล่าใบหน้ามันกลับเปี่ยมด้วยความคาดหวัง ยามที่ก้อนอิฐกระทบถูกเป็นครั้งที่สามไปหยุนเฟยพลันรู้สึกถึงกระแสพลังแปลกประหลาดทะลักเข้าสู่ศีรษะก่อนที่จะทันได้ตอบสนองอันใดก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะ ทันใดมันเห็นเพียงแสงสีทองวาบเข้าสู่ดวงตาจากนั้นกลายดาวทองระยิบระยับเบื้องหน้าจิตใจมันกลายเป็นยุ่งเหยิงอีกทั้งพลังวิญญาณที่ใช้เสริมการป้องกันของผิวหนังกล้ามเนื้อบนหน้าผากก็สลายไปในชั่วพริบตา ไปหยุนเฟยถอยกายไปสองก้าวอย่างไม่อาจควบคุมและล้มคว่ำลง ยามที่หลี่เฉิงเฟิงทุบก้อนอิฐลงครานี้ก็รู้สึกถึงกระแสพลังวิญญาณไหลผ่านเข้าสู่ก้อนอิฐอย่างไม่อาจควบคุม จากนั้นจึงเห็นไปหยุนเฟยก้าวถอยหลังไปด้วยดวงตาเหม่อลอยจากนั้นก็ล้มลงมันรีบคว้าไหล่พยุงตัวไปหยุนเฟยไว้แล้วจึงถามอย่างหวาดหวั่น หยุนเฟย เจ้าเป็นไรหรือไม่ ขณะเอ่ยปากถามสอบถาม ไปหยุนเฟยก็คืนสติกลับมามันสั่นศีรษะทรงตัวขึ้นและกล่าวว่า ข้าไม่เป็นไร ก่อนจะจมสู่ภวังค์ครุ่นคิดไปอีกครา เฉิงเฟิงเมื่อครู่ข้ามึนงงไปนานเท่าใด ครู่ต่อมาไปหยุนเฟยจึงเงยหน้าขึ้นสอบถาม มึนงง ช่วงสั้นๆเท่านั้นเพียงราวสามลมหายใจ ลี่เฉิงเฟิงงงงันวูบจากนั้นขบคิดเล็กน้อยก่อนจะตอบคำสามลมหายใจ แต่อาการมึนงงสามารถแสดงผลได้ถึง5ลมหายใจนั่นหมายความว่าระยะเวลาแสดงผลแต่ละครั้งจะแตกต่างกันออกไปตามเป้าหมาย เช่นครานี้หากเป้าหมายเปลี่ยนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่าข้าอาจมึนงงเพียงหนึ่งลมหายใจหรือกระทั่งครึ่งลมหายใจ กระนั้นระหว่างการต่อสู้แม้จะมึนงงเพียงครึ่งลมหายใจก็เพียงพอให้เปลี่ยนกระแสการต่อสู้ได้แล้ว ไปหยุนเฟยพึมพำกับตนเองขณะครุ่นคิดด้วยดวงตาเป็นประกาย เมื่อไปหยุนเฟยเงยหน้าขึ้นเห็นแววตางุนงงและกังวลห่วงใยของหลี่เฉิงเฟิงจึงกล่าวกลั้วหัวเราะ อย่าได้กังวลข้าไม่เป็นไรประเดี๋ยวข้าจะคลายความสงสัยในใจเจ้ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ข้าต้องการทราบมาทดลองกันต่อเถอะ ทดลองต่อ ตกลงข้าจะรอคำอธิบายจากเจ้า ลี่เฉิงเฟิงอับจนปัญญาได้แต่พยักหน้ารับคำ หลังจากนั้นไปหยุนเฟยก็ได้สัมผัสประสบการณ์ถูกเหวี่ยงขว้างสองคราตามด้วยถูกเหวี่ยงขว้างพร้อมกับมึนงงในคราเดียวก่อนจะได้รับรู้อาการสับสนตามที่คาดหวังในที่สุด ยามที่อาการสับสนแสดงผลภาพที่ไปหยุนเฟยมองเห็นกลับกลายเป็นบิดเบี้ยวอีกทั้งจิตใจก็บังเกิดความสับสนราวกับความคิดทั้งหลายประเดประดังเข้ามาพร้อมกันในคราเดียว กระนั้นนี่ยังไม่ร้ายแรงเท่าอาการมึนงงเนื่องเพราะมันยังคงควบคุมร่างกายและพลังวิญญาณได้เพียงแต่ยากที่จะสอดประสานทั้งสองสิ่งได้ ไปหยุนเฟยสั่นศีรษะก้าวเท้าออกไปครึ่งก้าวและพยายามเอื้อมมือไปแตะหลี่เฉิงเฟิงตรงหน้าแต่ก็สัมผัสได้เพียงอากาศธาตุ จากนั้นความรู้สึกอันแปลกประหลาดนี้ก็สาบสูญไปและโลกเบื้องหน้าก็กลับเป็นปกติ ไปหยุนเฟยพลันพบว่าตนเองเคลื่อนที่ไปยังด้านซ้ายมือของหลี่เฉิงเฟิงห่างออกไปสองก้าวมิหนำซ้ำแทนที่จะหันหน้าหาหลี่เฉิงเฟิงมันกลับหันไปด้านขวาแทน หยุนเฟยเจ้าสบายดีหรือไม่ เมื่อครู่เจ้าเป็นอะไร ไฉนเจ้าราวกับพลันสูญเสียสัมผัสด้านทิศทางไป ลี่เฉิงเฟิงเดินมาตรงหน้าไปหยุนเฟยและสอบถามด้วยท่าทีฉงนใจ ข้าไม่เป็นไร ไปหยุนเฟยสั่นศีรษะและก้มหน้าครุ่นคิดอีกครา นี่คืออาการสับสนกระมัง กลับคล้ายคลึงกับอาการมึนงงแต่ขณะเดียวกันก็แตกต่างอย่างใหญ่หลวง หยุนเฟยเจ้าคิดอันใดอยู่ ข้ายังต้องทุบเจ้าอีกหรือไม่ เมื่อเห็นไปหยุนเฟยไม่มีปฏิกิริยาใดอยู่เนิ่นนานหลี่เฉิงเฟิงก็อดไม่ได้ต้องเอ่ยปากถาม ไปหยุนเฟยเงยหน้าขึ้นมองมันและดูด่าอย่างขบขัน หรือเจ้าเสพติดการทุบตีแล้ว ไม่ต้องทุบข้าอีกข้าค้นคว้าเสร็จสิ้นแล้วส่งก้อนอิฐคืนแก่ข้าได้แล้ว โอ้ ลี่เฉิงเฟิงส่งก้อนอิฐให้แก่ไปหยุนเฟยด้วยท่าทีไม่ยินยอมอยู่บ้างใบหน้ามันยังฉายแววผิดหวัง มุมปากไปหยุนเฟยกระตุกวูบมันก็หัวเราะไม่ออกร้องให้ไม่ได้แล้ว จากนั้นจึงนั่งลงกล่าววาจา เอาเถอะยามนี้ข้าจะตอบข้อสงสัยแก่เจ้าทุกอย่าง ได้ยินดังนั้นหลี่เฉิงเฟิงพลันแปรเปลี่ยนเป็นสนอกสนใจมันนั่งลงด้านข้างและเอ่ยปากถามด้วยใบหน้าเปี่ยมความอยากรู้อยากเห็น ประเสริฐประเสริฐรีบบอกข้าว่าเกิดอะไรขึ้นไฉนก้อนอิฐนี้จึงอัศจรรย์เช่นนี้ จริงสิ เมื่อคิดดูแล้วมีดสั้นทั้งสองเล่มที่เจ้ามอบแก่ข้าก็ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาเช่นกันข้ารู้สึกว่าช่างคลับคล้ายอิฐก้อนนี้ ไปหยุนเฟยพยักหน้า มิผิดมีดสั้นทั้งสองเล่มที่ข้ามอบแก่เจ้าอิฐก้อนนี้และทวนเปลวอัคคีกับหนามทานน้ำแข็งของข้าสิ่งของเหล่านี้ล้วนสร้างผลกระทบพิเศษอย่างน้อยหนึ่งอย่าง เจ้าหมายความว่าอย่างไร ลี่เฉิงเฟิงแสดงออกว่าไม่เข้าใจ ผลกระทบพิเศษเหล่านี้เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติเกินจะคาดฝันถึงได้ ไปหยุนเฟยเงียบงันไปชั่วขณะมันไม่ทราบจะอธิบายอย่างไรจึงได้แต่ยกตัวอย่าง ยกก้อนอิฐเมื่อครู่เป็นตัวอย่างเจ้าคิดว่าหากไม่มีผลกระทบอันลึกลับของอิฐก้อนนี้ตามปกติจะสามารถส่งผู้คนลอยขึ้นไปในอากาศได้หรือ เช่นเดียวกับมีดสั้นของเจ้าทั้งสองเล่มผลกระทบของเล่มหนึ่งคือเมื่อจู่โจมมีโอกาส2 ใน 100ส่วนที่จะลดความเร็วของคู่ต่อสู้ลงนาน10 ลมหายใจเจ้ายังจำคราแรกที่พวกเราร่วมมือกันสังหารหัวหน้าหอแซ่จงได้หรือไม่ ช่วงสุดท้ายเป็นเพราะเจ้ากระตุ้นผลกระทบของมีดสั้นให้บังเกิดขึ้นจึงสามารถฆ่ามันลงได้ เมื่อเห็นสีหน้าครุ่นคิดของหลี่เฉิงเฟิงไปหยุนเฟยจึงกล่าวต่อ มีดสั้นอีกเล่มสามารถลดความเร็วของการฟื้นตัวของบาดแผลที่สร้างขึ้นได้และทวนเปลวอัคคีของข้าสามารถสร้างการระเบิดประทุได้ เดิมทีอาวุธเหล่านี้ไม่ได้มีผลกระทบพิเศษอันใดข้าเป็นคนเพิ่มผลกระทบเข้าไปเองข้ามีความสามารถที่จะเพิ่มเติมผลกระทบพิเศษเข้าไปได้ที่ข้าอธิบายเช่นนี้เจ้าเข้าใจแล้วกระมัง ข้า ยังคงไม่กระจ่างบางเรื่อง ลี่เฉิงเฟิงสั่นศีรษะอย่างสับสน แต่หากกล่าวอย่างเรียบง่ายคือเจ้ามีความสามารถอันเหนือธรรมดาที่จะเพิ่มเติมผลกระทบอันเหนือธรรมชาติแต่สิ่งของทั้งหลายใช่หรือไม่ ถูกต้องข้อสรุปของเจ้าแม่นยำยิ่ง ไปหยุนเฟยพยักหน้ายอมรับหลังจากขบคิดชั่วครู่ โอ้นี่ ลี่เฉิงเฟิงกลับไม่งุนงงหรือประหลาดใจดังที่ไปหยุนเฟยคาดคิดมันครุ่นคิดอย่างสงบครู่ใหญ่ก่อนจะเอ่ยปากอีกครา นี่สมควรเป็นความลับของเจ้ากระมัง ไปหยุนเฟยงงงันวูบก่อนจะตอบคำมิผิดกระทั่งยามนี้เจ้าเป็นคนแรกและคนเดียวที่ล่วงรู้ความลับข้า ข้าเข้าใจแล้วหยุนเฟยเจ้าอย่าได้กังวลข้าไม่มีทางบอกความลับนี้แก่ผู้อื่น ลี่เฉิงเฟิงกล่าวอย่างแน่วแน่หลังจากเงียบงันไปชั่วครู่อีกครา ไปหยุนเฟยแย้มยิ้มก่อนจะชกไหล่ของลี่เฉิงเฟิงพลางกล่าวว่า หากข้าไม่เชื่อใจเจ้าย่อมไม่บอกความลับต่อเจ้าอย่างแน่นอนไฉนเจ้าต้องให้คำมั่นราวกับเกรงข้าจะไม่เชื่อใจเจ้า จากนั้นทั้งคู่จึงพูดคุยถึงผลกระทบทั้งหลายของอาวุธต่างๆเห็นได้ชัดว่าหลี่เฉิงเฟิงประหลาดใจอย่างยิ่ง มันถึงกับเกือบจะหักห้ามใจไม่อยู่มีดสั้นทั้งสองเล่มออกมาเฉือนตนเองเพื่อสัมผัสประสบการณ์จากผลกระทบด้วยตนเอง ไปหยุนเฟยไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดของกระบวนการอัปเกรดเนื่องเพราะยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้อีกอย่างหลี่เฉิงเฟิงก็ไม่ได้สอบถามเช่นกัน จริงสิเฉิงเฟิงพรุ่งนี้เจ้าไปที่เมืองลั่วซีให้ข้าได้หรือไม่ ไปหยุนเฟยกล่าวกับหลี่เฉิงเฟิงราวกับพลันนึกถึงบางอย่างขึ้นได้ โอ้ ไปที่เมืองลั่วซี เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร ลี่เฉิงเฟิงเอ่ยถามอย่างสงสัย เจ้าไปที่นั่นและซื้อมีดสั้นมาสักหลายเล่มเพราะเจ้าตัดสินใจเลือกใช้มีดสั้นเป็นอาวุธข้าจะสร้างมีดสั้นที่ทรงพลังแก่เจ้าอีก2 เล่ม จริงหรือ ประเสริฐมาก พรุ่งนี้ข้าจะรีบไปที่นั่น ลี่เฉิงเฟิงรับคำอย่างตื่นเต้นดวงตามันเปล่งประกายแวววับ ถูกต้องเจ้าไปที่ร้านศาสตราสมบัติร้านขายอาวุธใหญ่ที่สุดในเมืองที่นั่นมีอาวุธชั้นดีมากมายเจ้าต้องซื้อมีดสั้นที่ดีที่สุดมารับเงินนี้ไปและซื้อกลับมาให้มากที่สุดเท่าที่จะซื้อได้ ไปหยุนเฟยส่งเงินให้แก่หลี่เฉิงเฟิง หลังจากลังเลชั่วครู่จึงกล่าวต่อ ยามที่เจ้าอยู่ในเมือง ช่วยสืบว่ามีข่าวเกี่ยวกับข้าหรือไม่แต่ต้องระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดสงสัยเจ้าได้ หลี่เฉิงเฟิงก็ไม่มีพิธีรีตองรับถุงใส่เงินมาใส่แหวนช่องมิติยามที่ได้ยินคำพูดไปหยุนเฟยตอนท้ายมันงงงันวูบขมวดคิ้วเล็กน้อยเพียงคราหนึ่ง จากนั้นราวกับนึกเรื่องบางอย่างออกสีหน้าจึงกลับเป็นปกติมันพยักหน้ากล่าวว่า เข้าใจแล้วข้าจะระวังตัว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ